ตอนนี้นะครับเรามีบริการเติมคูปองแล้วนะครับใครสนใจเติมคูปองนะครับสามารถเติมกับเราได้นะใครที่เติมในเกมนะก็จะแนะนำว่าเป็นร้านมาโนชนะครับเพราะว่าจะเติมได้ทั้ง เอ เอส และก็ เอ็น เอ นะครับราคาค่อนข้างถูกนะส่วนใครที่เล่น เอ เอส นะครับก็แนะนำนะครับเติมกับผมนะก็จะเป็นบัตรราเซอร์ต่างประเทศนะครับได้ทั้งคูปองแล้วก็ได้ทั้งเพชรนะครับคุ้มมากๆนะบทที่หกด่านที่หนึ่งนะครับไอเทมนะครับก็จะเป็นเลดโล่ห้าสิบแล้วก็เลือดนะครับ ส่วนเพื่อนผมนะครับก็มีสี่เจ็ด ห้าหนึ่งนะครับแล้วก็ผมสี่แปดนะสิ่งสำคัญนะครับสำหรับบทที่หกนะครับ หินก้อนสีม่วงนะที่เราได้มาใหม่นะครับต้องเป็นระดับสีฟ้าแล้วก็ต้องเป็นโจมตีนะครับ บวกสามหรือบวกสี่ก็ได้นะ แต่ถ้าดีที่สุดนะครับบวกสี่นะครับ กดเรทห้าสิบยิงตัวล่างก่อนนะครับจะซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้ตัวซ้ายกับตัวขวานะครับ ห่างๆกับตัวกลางหน่อยนะแล้วก็กดโล่ด้วยนะครับ และกดเรทกับห้าสิบนะครับผมไม่รู้นะว่าคนอื่นเขาใส่หินอะไรนะครับ ตีเบามากนะ เนี่ยตีเบามากนะครับของเราตีแรงโคตรๆเลยอะ ล่อ damage ไป สามพัน เลยนะครับเห็นไหม แต่ว่าเลือดเราน้อยนะครับ ย้ำนะครับเลือดเราน้อยนะน่าจะแตกแล้วนะครับ ไอเทมไหนไม่ใช้นับทิ้งไปเลย บวกสองนะครับห้ามทิ้งนะครับ พยายามเก็บบวกสองไว้นะอืม กดห้าสิบน่าจะแตกนะ ไม่แตกว่ะ ไม่เป็นไร โอเคครับ เหลือตัวบนนะครับเนี่ยตัวปัญหานะ อุ๊ยเราทิ้งบวกสองไปเหรอเมื่อกี้ ยิงทีละตัวนะครับ อืม ทิ้งครับ ไม่มีเลทอ่ะ ชาร์จครับ แล้วก็ชาร์จเหมือนกัน สวยครับ รู้สึกว่าเราเก็บบวกสองไว้อยู่ใช่ไหม เยี่ยม ตัวแรกอ่ะควรมีบวกสองนะครับ เพราะว่าจะได้ล้างบาเรียออกได้นะครับ วิแรงจัดเลยว่ะ อย่าลืมเติมเลือดด้วยนะครับ สวย เติมเลือดครับ แล้วก็ตีปกตินะ ไม่มีอะไรครับ ต้องตีปกตินะ เสี่ยงจังครับ ทิ้งครับ ไม่รู้เธอหน้ามันบัฟบาเรียหรือเปล่านะ ไม่บัฟด้วยนะครับ อัดสิครับ อย่าลืมเหลือพลังงานไว้ด้วยนะ อย่างน้อยสัก ยี่สิบ นะครับ ทิ้งครับ ตัวนี้ก็ชาร์จเหมือนกันครับ สวยครับ บวกสองมาพอดี เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่มีพลังงานครับ เราไม่สามารถปลดล็อกบาเรียได้นะ น่าจะเกือบแตกนะครับ ย้ำนะครับ น่าจะเกือบนะ เลือดเหลือนิดเดียวนะครับ โอ้โห จริงๆด้วยครับ โคตรนิดเดียวเลยอ่ะ อยากอัดว่ะ อืม ต้องบินนะครับ เพราะว่าไม่มีมุมยิงนะครับ ตัวนี้นะ มันบางนะครับ ไม่ต้องกลัวนะ ดูนะครับ ต่างกันมากนะ ห้าหมื่นหนึ่ง กับ สี่หมื่นแปด เนี่ย สามพัน เอง โคตรเบาเลย